เงินพิเศษอสม.มาแล้วนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ พร้อมผลักดันการจ่ายเงินพิเศษ ค่าเสี่ยงภัยอสม.ทั่วประเทศแล้วนะคะ เดือนละ 500 บาทนะคะจำนวน 19 เดือนทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็มาบอกเล่าข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเงินพิเศษอสม.นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าป่วยการอสม.ที่ได้รับทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่บุ๋มด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่บุ๋มเนี่ยไปผ่าตัดทำศัลยกรรมจมูกมานะคะ ตอนนี้ก็ยังพูดได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามนะคะ เพื่อที่จะเล่าข่าวให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ เพื่อที่จะไม่ตกข่าวเนาะค่ะสำหรับรายละเอียดคลิปนี้นะคะ ก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้ผู้แทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ หรืออสม.นั่นเองนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะจำนวน 50 คนนะคะ เข้าพบโอกาสนี้นะคะ นายจำรัสคำรอดประธานชมรมอสม.แห่งประเทศไทยนะคะ ได้มีการกล่าวขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ช่วยผลักดันดูแลอสม.ทั่วประเทศนะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ 1,040,000 คนทั่วประเทศนะคะ เพื่อให้ได้รับค่าเสี่ยงภัยคนละ 500 บาท เป็นระยะเวลา 19 เดือนนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะคะ โอกาสนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการชื่นชมการทำงานของทีมงานอสม.นะคะ ที่ทุ่มเทเสียสละและเป็นกำลังใจสำคัญในการดูแลประชาชน ให้ความรู้และคำแนะนำในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 จนได้รับการยกย่องจากต่างประเทศนะคะ ในการดูแลป้องกันโรคโควิด -19 ของไทยอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะขอย้ำว่า กระทรวงสาธารณสุขนะคะจะช่วยผลักดันค่าเสี่ยงภัยอสม.คนละ 500 บาท เป็นระยะเวลา 19 เดือนนะคะ เป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในการบริการดูแลประชาชนต่อไปนะคะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวย้ำ ว่าเรื่องการเสี่ยงภัยของอสม.คนละ 500 บาทนี้นะคะ เป็นเวลา 19 เดือน เป็นผลจากการทำงานอย่างเต็มที่ของอสม.เองทุกคนนะคะ และถูกจัดอันดับความสำคัญเป็นอันดับแรกของงบประมาณพรก.เงินกู้ 45,000 ล้านบาทด้วยนะคะ ย้ำนะคะ อสม.เป็นการทำงานด้วยจิตอาสาจริงๆนะคะ แต่การตอบแทนค่าเสี่ยงภัยเป็นการช่วยเหลือตามสถานการณ์ที่ทุกคนทำงานจนเป็นผลสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ชัดของสังคมและต่างประเทศมั่นใจว่า คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาอย่างจริงจังในข้อนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะนายจำรัสคำรอดนะคะ ประธานชมรมอสม.แห่งประเทศไทยนะคะ ขอบคุณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ช่วยผลักดันในเรื่องค่าเสี่ยงภัยดังกล่าวให้กับอสม.ทั่วประเทศนะคะ มติคณะรัฐมนตรีจะออกมาอย่างไรอสม.ก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชนนะคะ เพราะการทำงานจิตอาสาเพื่อประเทศเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ